สวัสดีครับ ในบทนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง การเปิดหน้าต่างเครื่องมือนะครับที่จำเป็นในการ พยากรณ์ดวงชะตานะครับด้วยโปรแกรม OrbLink สองจุดศูนย์ นะครับ ในในตัวอย่างนี้นะครับผมได้เปิดดวงของเจ้าชะตาท่านหนึ่งขึ้นมานะครับแล้วผมก็ อยากที่จะดูนะครับข้อมูลดวงของเขาในในรูปแบบของสมผุดสมผุดปัจจัยต่างๆนะครับว่า อยู่ตำแหน่ง อะไรบ้างนะครับซึ่งโปรแกรม OrbLink นะครับก็จะสามารถทำได้โดยง่ายครับโดยที่ไปที่ เมนูที่เขียนว่า Windows ตรงนี้นะครับ เราสามารถคลิกที่เมนู Windows นะครับแล้วก็เลือกอันแรกเลยนะครับ Planet Place Info หนึ่งนะครับถ้ามี ชุดข้อมูลมากกว่าหนึ่งนะครับก็จะมี Info สอง สาม สี่ ขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดข้อมูลที่สอง สาม หรือสี่นะครับก็จะมีแต่ Planet Place Info หนึ่งนะครับท่านสามารถกด Ctrl Q นะครับเพื่อเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมาเป็น Hotkey ลัดได้ด้วยนะครับผมคลิกที่นี่นะครับก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับ ท่านสามารถที่จะจัดวางอย่างที่เราเคยพูดกันในบทแรกนะครับในส่วนของการจัดแต่งการแสดงผลหน้าจอนะครับซึ่งย้อนกลับไปดูได้ในบทนั้นนะครับผมขยับเพื่อให้เห็นได้ชัดนะครับก็จะเห็นว่า แถบบาร์ของ หน้าตัวหน้าต่างนะครับก็จะเขียนว่า Info หนึ่ง แสดงว่าเรากำลังเปิดหน้าต่างที่เราอ่านเนี่ยก็คือข้อมูลของชั้นที่หนึ่งนั่นเองนะครับหรือฉากที่หนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งก็จะให้รายละเอียดครับในเรื่องของคอลัมน์แรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของสัญลักษณ์ของปัจจัย นะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านคลิกที่เส้นแบ่งคอลัมน์นะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับให้มันกว้างขึ้นก็จะเห็น ตัวย่อครับของแต่ละปัจจัยนะครับที่เรานิยมใช้กันนะครับจริงๆก็คือสองพยัญชนะแรกของ คำปัจจัยเหล่านั้นนะครับผมปิดมาในในตำแหน่งนี้เพื่อให้เพื่อความสวยงามนะครับคอลัมน์ที่สองก็จะเป็นคอลัมน์ขององศานะครับ คอลัมน์ต่อมานะครับคอลัมน์ที่สามก็เป็นคอลัมน์ของราศีนะครับคอลัมน์ต่อมาก็เป็นลิปดานะครับตำแหน่งลิปดาคอลัมน์ต่อมาก็เป็นตำแหน่งพิลิปดาครับ นะครับคอลัมน์ถัดมานะครับก็คือ ตรียางค์ครับ ว่าอยู่ตรียางค์ที่เท่าไหร่นะครับคอลัมน์ต่อมาก็จะเป็น house ครับก็คือเรือนชะตาว่าปัจจัยเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในเรือนชะตาไหนนะครับช่องต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับลักษณะการโคจรครับว่าตอนนี้โคจรปกติหรือโคจรพักถ้าเป็นโคจรพักก็จะมีอักษร R นะครับขึ้นมาที่ย่อมาจาก retrograde นะครับเพื่อที่จะเราจะได้ทราบว่าเออปัจจัยนี้นะตอนนี้ขณะนี้โคจรพักอยู่เราก็สามารถทายได้ว่ายืดเยื้อยาวนานตามความหมายของปัจจัยโคจรพักถูกต้องไหมครับต่อมานะครับคอลัมน์สุดท้ายก็เป็นคอลัมน์ของ ค่าและความเอียงของระนาบนะครับหรือ declinate นะครับ declination ตัวนี้นะครับก็จะบอกมานะครับเพื่อที่จะ ดูในลักษณะของการกุมกันของดาวเนี่ยนะครับว่ามันเป็นการกุมกันสนิทไหมนะครับ ปัจจัยนั้นดับไหมนะครับตามที่เรานิยมพูดกันนะครับ ท่านก็จะเห็นครับว่า OrbLink นะครับนอกจากให้รายละเอียดของสมผุดที่เป็นสิ่งพื้นฐานนะครับของโปรแกรมส่วนใหญ่ที่เป็นโปรแกรมยูเรเนียนให้มานะครับ OrbLink ยังบอก detail ลงลึกไปครับในส่วนของตรียางค์นะครับแล้วก็เรือนนะครับทำให้ท่านเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องหมุนจานนะครับสามารถมาดูลัดได้จาก เมนู Planet Place นะครับ info ต่างๆได้นะครับแล้วก็ยังมากไปกว่านั้นครับในเรื่องของการอ่านเนี่ยนอกจากเราจะอ่านจากองศาปรัชญาราศีนะครับตรียางค์เรือนนะครับแล้วก็ลักษณะการโคจรแล้วนะครับเรายังสามารถอ่าน internal structure ของมันนะครับในแต่ละตัวได้นะครับซึ่งวิธีก็คือเราสามารถที่จะคลิกลงไปในปัจจัยที่เราต้องการพิจารณาครับอย่างผมสนใจปัจจัยอาทิตย์นะครับผมก็คลิกไปใน row นะครับหรือแถวของอาทิตย์อยู่ตรงไหนก็ได้คลิกไปหนึ่งทีนะครับ มันก็จะเปิดหน้าต่างใหญ่ขึ้นมาหน้าต่างหนึ่งครับนะครับที่เขียนว่า reference info หนึ่ง หมายถึงว่าข้อมูลที่เรากำลังดูเนี่ยอ้างอิงกับข้อมูลที่หนึ่งครับโดยที่ internal structure ที่เราพิจารณานั้นก็คือดวงอาทิตย์ครับ Sun นะครับที่มีองศาราศีนะครับแล้วก็ ลิปดามาให้และใน box นะครับสี่เหลี่ยมแรกนะครับก็จะเป็น internal structure สิบ อย่างนะครับอย่าง หลักๆสำคัญนะครับหนึ่งก็คือองศานะครับแล้วก็จะดึง keyword ของ Sabian Symbol นะครับมาให้ด้วยนะครับเพื่อความสะดวกในการพยากรณ์นะครับต่อมาก็จะเป็นส่วนของ อัฐจักรนะครับ Hemisphere นะครับว่าเป็นอัฐจักร แบบไหนนะครับหนึ่ง สองอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีบอกในเรื่องของ act นะครับบอกในเรื่องของ ความหมายของราศีนะครับในในในเชิงของความหมายราศีแล้วก็ความหมายราศีในเชิงของ ธาตุเพศคุณะนะครับให้ด้วยนะครับแล้วก็มีความหมายของ scene ที่ ตำแหน่งองศาปัจจัยนั้นอยู่นะครับแล้วก็ half sign unit ด้วยนะครับแล้วก็มี decinate นะครับ ว่าตรียางค์ที่อยู่เนี่ยความหมายคืออะไรนะครับแล้วก็มี five degree unit ให้ด้วยนะครับก็คำนวณพร้อมความ ความหมายของของ ค่าที่คำนวณได้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็น five fourth dimension นะครับโดยที่มีความหมายให้ด้วยนะครับท่านสามารถอ่านความหมายนะครับแล้วก็ผนวกให้เป็นเรื่องราวในการพยากรณ์นะครับนี่แค่ปัจจัยเดียวนะครับเราสามารถที่จะลงลึกในตำแหน่งของปัจจัยในเรื่องของความหมายได้อย่างละเอียดมากเลยครับนะครับแล้วก็มากกว่าแต่ก่อนนะครับเยอะเลยนะครับในส่วนข้างล่างนะครับสอง สอง กรอบสี่เหลี่ยมข้างล่างเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของ ทฤษฎีของ Sabian Symbol ที่เราจะพูดในเรื่องของ The Cross นะครับแล้วก็ The Star นะครับโดยที่จะบอกตำแหน่งของอาทิตย์ที่เราหามาได้เนี่ยจะเกิด The Cross อะไรบ้างนะครับ The Star อะไรบ้างโดยที่จะ guideline keyword ของ title ต่างๆของ The Cross และ The Star ให้นะครับ แล้วก็บอกตำแหน่งของอสัญลักษณ์ซาเบียนที่เกิดขึ้นว่าอยู่ใน symbol ไหนให้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังบอก wording ของ symbol นั้นให้ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านยังสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ โดยคลิกที่ไทยตรงในส่วนของภาษานะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ทันทีครับ เพื่อให้เราอ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือถ้าบางคนถนัดภาษาอังกฤษก็สามารถคลิกที่อังกฤษตรงนี้ก็ได้นะครับ และนอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถที่จะเลือกนะครับดู internal structure อื่นๆ ได้โดยที่ไม่ต้องปิดหน้าต่างนี้ครับ และไปคลิกที่ ปาเพส planet place อันเมื่อตะกี้นี้นะครับ เราสามารถเลือกได้จากตรงนี้ได้เลยครับ ผมอาจจะเลือกจันทร์นะครับ แล้วผมกดปุ่มโอเคตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น internal structure ของจันทร์นะครับ มาให้ในทำนองเดียวกับเมื่อตะกี้นี้นะครับ เราก็สามารถอ่านความหมายนะครับของปัจจัยนะครับที่เราต้องการนะครับจากราศีตรียางค์เรือนนะครับ แล้วก็ยังบวกผนวกไปในส่วนของ internal structure และ the cross the star ได้อีกด้วยครับ เท่านั้นเองครับ นี่ก็เป็นการอ่านนะครับความหมายของปัจจัยแต่ละปัจจัยง่ายๆนะครับ ท่านก็จะสามารถมีคำพยากรณ์ที่สามารถพูดได้อย่างละเอียดและลงลึก โดยที่ผู้รับฟังเนี่ยอาจจะประหลาดใจนะครับ ที่ว่าเรารู้ได้ยังไง และเราก็รู้ลึกกว่าเดิมด้วยครับ สวัสดีครับ